สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด มีนาคม ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบแปดนาทีครับเราดู ภาพรวม XAU รายสัปดาห์นะครับ ก็ดูดูคำถามของเราวันนี้นะครับคุณนโรถามผมตอน บ่ายๆนะครับ Ethereum ยังใช้แผนเดิมไหมนะครับติดสนะสามแปดห้าศูนย์นะ ถ้าติดสนะราคานี้อยู่ก็ลองถือดูก่อนนะพรุ่งนี้ นะครับแต่ว่า เนื่องจากว่ามันย่อลึกไปนะครับแต่ว่ายังไม่โดน stop loss เนี่ย เดี๋ยวถ้าลงมาโซนประมาณ สามพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า สามพันสามร้อยสิบ เนี่ยพอจะ buy เพิ่มได้นะครับอาจจะ buy เฉลี่ยนะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าคาดหวังว่าถ้าถูกต้องนะมันจะ new high ไปทาง อ่า สี่พัน บวกเนี่ยเราก็ถือไปทาง สี่พันสองร้อยสิบ นะครับ stop loss ต่ำกว่า สามพันสองร้อย นะครับเดี๋ยวเช้าวันจันทร์ดูอีกทีนะว่า แผนยังใช้ได้ไหม นะครับแต่ว่าถ้าลงมาตอนนี้ยังถือว่ารับไปได้ นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายภาพรวมหลังจากอธิบาย XAU จบนะ นะครับ ก่อนที่เราจะไปดู XAU นะครับเดี๋ยวไปดูปฏิทินของสัปดาห์หน้านะผมดูบน Forex Factory นะครับ ถ้าเราดูช่วงเวลานะครับตั้งแต่วันจันทร์ที่สิบแปดแล้วก็วันศุกร์ที่ยี่สิบห้า นะครับก็จะมี Impact เยอะๆหน่อยอยากให้ดู เฝ้าระวังของ นะครับคาบเกี่ยวระหว่างคืนวันพุธ นะครับกับ ตีหนึ่งของวันพฤหัสนะครับ คือระหว่างวันเนี่ยวันพุธเนี่ยเป็นไปได้นะครับถ้าเราติดสถานะเยอะๆนะพยายามปรับพอร์ตนะ มันมันมีโอกาสที่ตลาดจะผันผวนตอนตีหนึ่งของวันพฤหัสนะครับหรือคาบเกี่ยวของวันพุธ นะครับ อาจจะมีดอกเบี้ยเชิงนโยบายของ Fed Fund Rate นะครับคาดการณ์ว่าจะคงดอกเบี้ยนะครั้งก่อนหน้าคือ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคาดการณ์ว่าถ้าคงดอกเบี้ยเนี่ย มันก็ sentiment ก็จะเป็นลบกับ XAU อยู่นะครับแต่ว่า ให้ดูตัวเลข ราคาตอนนั้นด้วยนะครับถ้าจากที่เขาลงลงมาเยอะเนี่ยนะครับมาถึงโซนสำคัญก็อาจจะเด้งก็ได้ นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเอาชัวร์ก็คือว่า ตอนตีหนึ่งของคืนนี้นะครับเราค่อยค่อย ค่อยดูอีกทีแล้วแล้วกันนะแต่ว่าที่พูดให้ฟังเนี่ยคือว่า มันมีโอกาสสูงมากว่าจะผันผวนมากๆในคืนนั้น นะครับสำหรับคืน วันพฤหัสบ้างนะครับ คืนวันพฤหัสเนี่ย มันก็จะมี Impact อยู่เหมือนกันนะครับตอน สองทุ่มสี่สิบห้านะ Flash Manufacturing พี เอ็ม ไอ และก็ Flash Service พี เอ็ม ไอ นะครับ มีสามทุ่มมี Existing Home Sale แล้วก็ ซี บี Rating นะครับ ฉะนั้นวันวันพฤหัสก็จะค่อนข้างจะ Impact นะครับทั้งตอนตีหนึ่งของของเช้านะครับแล้วก็ของภาคค่ำของวันพฤหัสเองนะครับสำหรับวันศุกร์บ้าง วันศุกร์ก็จะมี เฟดนะครับประธานเฟดมาพูดนโยบายการเงินนะ นะครับ แล้วก็อาจจะมีอ้อมๆมาจากของสกุล ดอลลาร์แคนาดาของยูโรบ้างนะครับ ถ้าดูตามปฏิทินเนี่ยก็ วันพฤหัสจะผันผวนที่สุดนะครับก็ให้ให้ระวังวันนี้ไว้นิดหนึ่ง นะครับทีนี้ก่อนที่ตัวเลขจะออกเราไปดู กราฟล่าสุดนะครับอันนี้เป็น XAU ใน Time Frame Daily นะตัวแทน หนึ่งแท่งราคาตัวแทนหนึ่งวันนะครับ ถ้าเราดูแนวโน้มหลักๆนะครับ Time Frame Day เนี่ยมันเป็นการยก High ยก Low ยก High เนี่ย แนวโน้มหลักมันน่าจะเป็นขาขึ้นใช่ไหม แต่ว่าถ้าเราดูในภาพรองๆเนี่ย มันขึ้นย่อขึ้นเนี่ยผมคิดว่ามันจะย่อนะสัปดาห์หน้า นะครับฉะนั้นคนที่ติด buy ในโซนนี้เขาเด้งให้ต้องปรับพอร์ตนะมีโอกาสจะเด้งเพื่อจะลงมาใหม่ นะครับ อันดับแรกเนี่ย จากการเคลื่อนที่จากตรงนี้ไปนี่ นะครับมันมีการเคลื่อนที่เป็นยก high ยก low เป็น sideway up นะ หลังจากนั้นก็ย่อไม่ลึกนะครับแล้วก็ยก high ยก low ขึ้น ถ้าผมมองนะ อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะ low ศูนย์อันนี้เป็น high A ครับ อันนี้เป็น low B นะครับฝั่งนี้เป็นขา C C ขึ้นเป็นหนึ่งอ่าขออภัย แล้วขึ้น A นะครับเป็น B แล้วก็เป็น C อยู่ นะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยขึ้นหนึ่ง สอง สาม นะครับอาจจะย่อสี่ แล้วก็ค่อยขึ้นห้าอ่าแนวโน้มหลักเนี่ยถ้าดูอาการนี้คือแนวโน้มหลักมันน่าจะเป็นย่อ เพื่อจะขึ้นไปใหม่ นะครับฉะนั้นเดี๋ยวผมต้องซูมตรงตรงนี้นะ นะครับคนที่ติดฐานะนะครับเมื่อวันศุกร์เนี่ยเดี๋ยวเราดูนี้กันนะครับอาจจะมีเด้งบางโซนแต่น่าจะมองว่าเด้งเพื่อจะลงมาใหม่ นะครับอันนั้นถ้าดูตามรอบที่ใกล้สุดคือเราหา low ให้เจอ low ก่อนหน้าอยู่นี่นะ นะครับแล้วมันมีการยก high ยก low ยก high นะครับเราก็จะมองกรอบที่นี้ก่อน นะครับซึ่ง ถ้าเรามองใน time frame day เราก็จะเห็นอะไรไม่ ไม่มากนะแท่งราคาจะดูน้อยๆใช่ไหมครับอันดับแรกเนี่ยผมว่าต้องเพิ่ม time frame นะครับให้เล็กลงอาจจะดูหลักชั่วโมงนะ พอหลักชั่วโมงเราเห็นอะไรชัดขึ้นนะครับลองซูมดู นะครับเมื่อกี้ผม mark ขึ้นนอนไว้ตรงนี้ใช่ไหม นะครับก็ถ้าเรามองก่อนหน้านะครับมันลงมาใช่ไหมครับลงมามีเด้งแล้วก็ลงมา มีเด้ง นะครับแล้วก็ลงมา มีเด้งแล้วก็ลงมา อันนี้มันเป็นอะไรครับ sideway down เนาะ นะครับพอ sideway down เนี่ย มันเป็นไปได้สูงมากว่า ในสัปดาห์หน้าเนี่ยมันน่าจะลงต่อ นะครับถ้าผมมองไม่ผิดนะ อันนี้เป็น high นะครับ อันนี้เป็น low แรกเนาะ นะครับมีเด้ง นะครับถ้าถ้าใน วันจันทร์ไม่ยืนเหนือ สองพัน หนึ่งร้อยแปดสิบ เนี่ย มันมีโอกาสจะเป็นแบบนี้ นะครับ แล้วก็จะมีเด้งแล้วก็จะลงใหม่ นะครับ มีโอกาสสูงมากเลยว่า ไอ้ที่ เคลื่อนไหวอยู่ตรงนี้นะครับ มีโอกาสจะไม่ผ่าน สองพันหนึ่งร้อย เจ็ดสิบสาม นะครับ มันอาจจะมีการซื้อกลับบ้าง แต่คาดว่ามันจะเป็นเด้งเพื่อจะลงมาใหม่ นะครับ ถ้าลงใหม่มันก็จะลงเป็นเทรนด์ พอลงเป็นเทรนด์เนี่ยจะลงได้ลึกเหมือนกันนะครับ สัดส่วน กรณีที่เขาลงมาทำ low ต่ำกว่า low ก่อนหน้านะ นะครับ ถ้าต่ำกว่า ห้าสิบ เนี่ย มันน่าจะลงมาโซนเนี่ย สามสิบห้า ครับ ลึกกว่านั้นมี สองสิบ นะ ลึกกว่านั้นมี หนึ่งแปด นะครับ ถ้าถ้าดูอาการตอนนี้ครับ เวลาเราเทรดพวกนี้นะครับ เราอาจจะต้องเป็น ให้เป็นเด้งนะ เด้ง sell นะ นะครับ stop loss ที่ไหน นะครับ เหนือ แปดสิบ เรายอมนะ นะครับ sell เนี่ย คิดว่าประมาณ หกสิบห้าเนี่ยน่าจะได้นะ นะครับ หกห้า หกสามนี่นะ คือประเด็นคือมันลงมาบ้างแล้วนะครับ เวลามันถ้ามันเด้งให้ ยังพอ sell ได้นะครับ คนที่ติด buy อยู่เด้งควรปรับพอร์ตนะ มีอาการ มันเป็นไปได้สูงมากที่มันจะเด้ง น้อยๆแล้วจะลงมาใหม่ นะครับสำหรับคนที่ติด buy อยู่นะครับ ถ้ากรณีที่ มันเป็นนะที่ผมคิดนะ มันมีโอกาสที่จะเด้งน้อยๆ ฉะนั้นนะครับ ถ้าเราติด buy สูงๆอาจต้อง sell hedge ไว้ก่อนนะครับ หรือว่าเบิ้ลหลอดลงมานะครับ แล้วก็คาดหวังว่าถ้ามันลงมาก็ค่อยมา ที พี แล้วก็ เวลามันกลับตัว เราค่อย วางแผนแก้พอร์ตอีกที นะครับ เพราะสันนิษฐานว่าไอโซนเนี้มันเป็นการย่ออยู่ นะครับ ถ้ามันย่อ นะครับ ไม่ลึกก็จะดี แต่ว่าถ้าดูอาการเนี่ย ไอชุดที่จะลงมามันจะลงได้ลึก นะครับ ถามว่ามันจากการที่มันลงมาจากห้าสิบมา สองพันสิบแปด อ่า สองพันหนึ่งร้อย จริงๆมันต้องเขียนว่า สองพัน อันนี้เป็น สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ใช่ไหม ตรงนี้ต้องเป็น สองพัน หนึ่งร้อยแปด นะ มันต้องเป็น ศูนย์แปด ครับ มันก็ลึกเหมือนกันนะ ดังนั้นผมคิดว่านะ ถ้าใครติดไม้ buy อยู่เด้งปรับพอร์ตนะครับ แต่ถ้าเด้งไม่ถึงทุนจริงๆ อาจจะต้อง sell ลงมานะครับ sell ลงมาแล้วก็ค่อยมาแก้พอร์ตอีกที นะครับ วันจันทร์นะครับ ถ้ามีฐานะราคาไหนลดเท่าไหร่เนี่ยพิมพ์ไว้เลยดีกว่า นะครับ เพราะว่า ในวันจันทร์วันพฤหัสเรามีขาวแดงเนาะ นะครับ วัน มันต้องมันต้องพูดว่าเป็นวันพฤหัสนะ วันพฤหัสตีหนึ่ง นะครับ มันมีประกาศ Fed Fund Rate นะ นะดอกเบี้ยเชิงนโยบายนะครับ อันนี้มันจะผันผวนนะฮะ นะครับ อันนี้เป็น XAU ใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะ ภาพรวมก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ แต่ว่า วันจันทร์เนี่ย ถ้ามุมมองมันจะผิดเมื่อมันกลับไปยืนเหนือแนวนี้ คือแบบนี้คือขึ้นนะ นะครับ แต่ว่าถ้าหลุด low มานี่คือลง อันนี้คือชัดเจน นะครับ ไอเดียของ XAU รายสัปดาห์ประมาณนี้นะ นะครับ เดี๋ยวเราดู ตัว Ethereum นิดหนึ่งนะครับ เมื่อเช้าถามกันมา เดี๋ยวผมเคลียร์หน้าจอตรงนี้นิดนึงนะครับ ตอนนี้นะ ถ้าถ้าดูดีๆนะครับ ธีมของ อ่า X อ่า ไม่ใช่ XU นะ ขอไป อ่า ธีมของ บี ซี แล้วก็ Ethereum มันอันเดียวกันนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมอธิบายเฉพาะ Ethereum แล้วกันนะ ที่เราเห็นเนี่ยนะครับเป็น Ethereum ใน Time Frame หนึ่ง หนึ่งวันนะ นะครับ เราไปดูภาพโตกว่านั้นนิดนึงครับ ดู Time Frame มันนะครับ Time Frame มันเนี่ยสังเกตว่า สองสาม เดือนที่แล้วเนี่ยมันขึ้นมาชันๆนะครับ แล้วก็ถอดไส้ลงมา เวลาเราจะ มอง แนวโน้มล่าสุดเนี่ย แนวโน้มมันอาจจะเป็นแนวโน้มรองที่ทิศทางประมาณนี้นะ นะครับ อันดับแรกลองใช้ตัวพี่โบวัด สัดส่วนดูนิดนึงครับ ขึ้นมา สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ถึงโซนสำคัญมันก็ถอยลงมา แต่ถอยลงมาเนี่ยมัน มันยังไม่ทำโลใหม่นะครับ เราก็อาจจะต้องโฟกัส รอบที่ใกล้สุดก็คือตรงนี้ นะครับ รอบที่ใกล้สุดตรงนี้ครับ ผมจะเปลี่ยน time frame นะ ผม mark low ไว้แล้วก็จะเปลี่ยน time frame ไปดูสักหนึ่งชั่วโมงหรือสี่ชั่วโมง นะครับ ถ้าดูสี่ชั่วโมง ลองซูมหา low ก่อนหน้าเจอ เมื่อกลางวันเนี่ยที่มองว่าพอจะ buy โซน buy ได้ก็คือ ผมมองว่าไอ้ที่ลงมามันยังมองเป็นการย่ออยู่นะครับ ถ้าลงมาโซนพวกนี้ไม่หลุดตรงนี้พอ buy ได้นะ สามสามเจ็ดศูนย์ สามสามห้าศูนย์เนี่ยพอได้ คาดหวังว่ามันน่าจะยก high ยก low กลับจากโซนพวกนี้ไป มันก็น่าจะขึ้นไปทาง สี่พัน สี่พันแปดสิบห้า ซึ่งเป็น high ก่อนหน้านะครับ ถ้าตราบใดที่ยังไม่ทำ low ต่ำกว่านี้นะ สามสอง สามพันสองร้อยสี่เนี่ยนะครับ คาดว่าคือการย่อเพื่อขึ้นไปต่อ ถ้างั้นเดี๋ยวผมเขียนให้ดูเลยนะ อันนี้เป็นใน time frame สี่ชั่วโมงนะครับ คือถ้ากรณีว่ามันคือการย่อ มันก็ไม่ควรทำ low ต่ำกว่า low ก่อนหน้านะครับ ซึ่ง low ก่อนหน้าก็อยู่ประมาณนี้ สามพัน นะครับ สองร้อยสี่ สองร้อยห้า นะครับ ถ้าเรา buy กรอบนี้นะนะครับ ถ้าเรา buy เมื่อกี้บอกให้ buy สามพันสามร้อยเจ็ดสิบ นะครับ สามพันสามร้อยห้าสิบ นะครับ stop loss ที่ไหนก็คือ ต่ำกว่า สามพัน นะครับ อันนี้แล้วแต่ละความเสี่ยงได้นะ ถ้าต่ำกว่า low ก่อนหน้ามันมีโอกาสจะลงนะ สามพันสองร้อย นะครับ คาดหวังว่าถ้าเขากลับไป คาดหวังว่าจะ new high ขึ้นไปนะครับ new high ขึ้นไปนะครับ คาดหวังเป้าหมายแรกก็คือที่ level Fibo หนึ่งร้อยครับ ยก high ยก low ยก high ยก low ยก high Fibo หนึ่งร้อยอยู่ที่ตรงนี้นะ สี่สองห้าศูนย์ นะครับ ที พี นะครับ ที พี หนึ่งนะครับ แต่ถ้ามันเป็นสัดส่วนขยายมันจะวิ่งมามากกว่านั้น ก็มีโอกาสจะวิ่งขึ้นมาโซน สี่ห้าแปดห้า บวกนะครับ ที พี โซนที่สอง อันนี้เป็น อี ที เอช ครับ Time Frame สี่ชั่วโมงนะครับ ก็ถ้าเราเทรดคู่นี้ดูดูโมเมนตัมของตัว บี ที ซี ไปนิดหนึ่งนะครับ คือกรณีที่เขาจะกลับตัวเนี่ย เราน่าจะเห็น บี ที ซี ซื้อกลับด้วยนะครับ อันนี้เป็น Ethereum นะครับ Time Frame สี่ชั่วโมงนะครับ คนที่จะเข้า buy ก็ลองถือดูก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าตราบใดที่แนวโน้มยังไม่หลุด นะครับยังไม่หลุด สามพันสองร้อย เนี่ยมีโอกาสที่จะ กลับไปได้นะครับ หรือว่าดู บี ที ซี หน่อยไหม บี ที ซี ก็คล้ายๆกันนะ นะครับคืออันนี้เป็น บี ซี นะครับ บี ซี เนี่ย ในภาพ time frame สี่ชั่วโมงคล้ายๆกันนะครับเห็นไหมมันมีการ ย่อนะครับ ถ้าตราบใดที่ยังไม่หลุดตรงนี้นะ บี ซี นะ นะครับเดี๋ยวถ้าเขาถอยลงมาอีกทีหนึ่ง กรอบนี้เราบายอีกทีนะ นะครับ stop loss ที่ไหนก็คือต่ำกว่า low นี้ ห้าพันเก้าร้อย ครับ บี ซี มันต้องเป็น ห้าหมื่น นะ ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ห้าหมื่นเก้าพันสองร้อย นะครับแล้วก็ ถ้า มุมมองไม่ผิดนะครับมันก็น่าจะขึ้นต่อนะ อันนี้ บี ซี Time Frame เอช สี่ นะครับกรณีขึ้นต่อเป้าหมายเขาน่าจะไปทางนี้ นะครับถ้ายังไม่ทำโลใหม่ นะครับแนวที่เป็นไปได้ในสัปดาห์ถัดไปนะครับ นะครับเมื่อเขานิวไฮไป นะครับ ที พี ที่หนึ่งก็จะอยู่ประมาณ เจ็ดหก นะครับที่ ที พี ที่หนึ่งก็อยู่ประมาณสักเจ็ดหกนะ สี่ศูนย์ศูนย์ โดยประมาณ นะครับถ้าไกลกว่านั้นมันจะมีสัดส่วนขยายอยู่ นะครับก็สัดส่วนขยายจะอยู่ประมาณ แปดหมื่น กว่าเลยนะครับเอาเป็นว่าเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ เจ็ดหมื่นหกพันสี่ร้อย นะครับเดี๋ยวเช้าวันจันทร์ อัปเดตกันอีกทีแล้วกันนะ นะครับ บี ที ซี ใน Time Frame สี่ชั่วโมงนะครับ โอเคนะครับ เสาร์อาทิตย์ผมติดเดินทางไกลนะเพิ่งจะอัปเดตขออภัยด้วยนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก็ คลิปอัปเดตไปตามหลังแล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับไอเดียของ XAU นะครับ บี ที ซี แล้วก็ อี ที เอช สวัสดีครับ